เป็นมากกว่าพ่อคนไหน พ่อเป็นหนึ่ง ในใจตลอดเวลา
เป็นภาพจำงดงามอยู่ในสายตา เป็นแรงศรัทธา แรงกล้าอยู่ในหัวใจ
แม้ ไม่อาจเทียบหนึ่งในล้านลูกขอตั้งปณิธานสานสิ่งที่พ่อสร้างไว้
จะขอ เดินตามรอยเท้าพ่อไปเหนื่อยยากเพียงไหน ไม่ทำให้พ่อผิดหวัง แม้ ไม่อาจเทียบหนึ่งในล้านลูกขอตั้งปณิธานสานสิ่งที่พ่อสร้างไว้ จะขอ เดินตามรอยเท้าพ่อไปเหนื่อยยากเพียงไหน ไม่ทำให้พ่อผิดหวัง จะขอเดินตามรอยเท้าพ่อไปเหนื่อยยากเพียงไหน ไม่ทำให้พ่อผิดหวัง
แนวทางเศรษฐกิจพอเพียงจะช่วยส่งเสริมการทำเกษตรชีวภาพได้อย่างไร มาร่วมกันหาคำตอบด้วยกันเพื่อสามารถนำไปปรับใช้ได้ในชีวิตประจำวันของพวกเรา ในแต่ละปีประเทศไทยนำเข้าสารเคมีทางการเกษตรเป็นจำนวนมากมาย ทำให้ผลผลิตทางการเกษตรปนเปื้อนสารพิษเป็นอย่างมาก
ในขณะที่นานาประเทศพยายามที่จะลดการปนเปื้อนสารเคมีในผลผลิตทางการเกษตร
จึงได้มีการกำหนดมาตรฐานสารปนเปื้อนในแต่ละประเทศ การกำหนดมาตรฐานขึ้นมายังมีจุดประสงค์เพื่อสิ่งแวดล้อมโดยรวม ถ้าเราทุกคนร่วมกันงดใช้สารเคมีอันตรายโดยใช้เท่าที่จำเป็นหรือไม่ใช้เลย สารพิษเหล่านั้นก็จะไม่สะสมในตัวผู้ใช้ ผู้คนก็จะเจ็บป่วยจากสารเคมีเป็นพิษน้อยลง เกษตรที่ส่งมาถึงผู้บริโภคก็จะไม่ปนเปื้อนสารพิษไปถึงผู้บริโภค นอกจากพวกเราจะปลอดภัยจากสารพิษ การใช้สารเคมีให้น้อยลงเท่ากับช่วยให้ดินมีความอุดมสมบูรณ์อีกครั้งไม่ทำลายดิน และยังช่วยลดการปนเปื้อนสารพิษในแหล่งน้ำตามธรรมชาติอีกด้วย ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมที่ดีจะกลับคืนสู่พวกเราอีกครั้ง เห็นตัวอย่างยิ่งแบบนี้พวกเราก็จะมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นแน่นอนเลย ก็ได้แต่หวังว่าเกษตรกรทุกคนรวมทั้งผู้คนที่ปลูกต้นไม้จะเห็นความสำคัญของสิ่งแวดล้อมนะ แต่ว่าแปลงเกษตรของนายเป็นยังไงบ้างล่ะ จริงสิ ไปดูกันก่อนดีกว่า ไปก่อนนะไว้คุยกันใหม่แล้วเจอกัน ไปละ อ่ะออกผลแล้วนี่ น่ากินดีจริง สวนผักก็งามดีด้วย ได้ทั้งผลผลิตลดต้นทุนและได้ช่วยอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมไปด้วย แบบนี้นอกจากตัวเราจะได้แล้วยังมีผลไปถึงลูกหลานของเราอีกด้วย แบบนี้ก็ใกล้จะเก็บขายได้แล้วด้วยสิ ที่แท้เกษตรชีวภาพก็ไม่เลวเหมือนกันนะนี่ นับแต่นั้นมาหมู่บ้านแห่งนี้ก็มีความสุข มีความเป็นอยู่อย่างพอเพียง สุขทั้งกายและใจด้วยการเกษตรที่ยั่งยืน
เรื่องไม่ดีไม่งามมากมายจนโลกวุ่นวายกลายเป็นสีดำ เธอหากคนเรายังรักกันดี โลกใบที่มี คงไม่บอบช้ำ